น้ำหนักเบากันน้ำหรือว่าทำหายอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาที่ตัวแทนจำหน่ายได้
Support โอเคเหมือนกันนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนเพจ Suzuki Marine นะครับพี่นิกวันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมา react ครับวิดีโอใน YouTube
อืม
ที่เขาบอกว่าจะมีตัวอุปกรณ์ใหม่ที่จะเข้ามาภายในสิ้นปีนี้ครับ
ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็น่าจะเป็นตัวเวอร์ชันใหม่นะพี่ที่เขาจะมีการเปิดตัว ในรอบนี้นะ
ใช่ครับหลักๆก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะครับที่จะมีเข้ามาภายในสิ้นปีนี้ก็จะมีตัว Keyless Start System
อืม
ตัว Application Control ตัวเกจดิจิตอลหรือว่า SMG4 Multi Function Gate ครับ
อืม อุปกรณ์น่าจะรองรับตั้งแต่ตัว DF115BG นะครับจนถึงตัว DF350A เลยกันเลยทีเดียว
การรู้ไหมว่าทำไมเขารองรับตัว DF 115BG ถึงตัว DF 350A
น่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่ต้องมี Drive by Wire พร้อม
ใช่ครับตัวอุปกรณ์ใหม่เนี่ยสามารถใช้ได้สำหรับ control ไฟฟ้า
อืม
Drive by Wire เท่านั้นครับของเราก็จะมีตั้งแต่เครื่อง
อืม อืมครับ
DF 115BG
อืม
จนถึง DF
โอ้ 325A เลย
325A ใช่
ก็คือสนใจตัวไหนก็สามารถทักมาหาเราได้นะ
ใช่
ตัวแรกเลยก็คือ ระบบกุญแจอัจฉริยะพี่นิก น้ำหนักเบากันน้ำแล้วก็ลอยน้ำในกรณีที่ทำหล่นน้ำ สุดยอดนะ
ไอตัว keyless นี่ก็เหมือนกับกุญแจของรถเลยไหม
ใช่พี่ใช่
ที่เรามีปุ่ม push start แล้วก็มีตัว keyless
สตาร์ท ไม่ต้องเสียบกุญแจเลยก็คือสะดวกมากนะแล้วก็เผื่อทำตกน้ำนะผมว่า
ไม่จมด้วยลอยน้ำ
ไม่จมด้วยลอยน้ำ เพราะว่าหลายๆคนก็ต้องเคยทำกุญแจตกน้ำ
เยี่ยม ใช่ใช่ใช่
อีกจุดเด่นหนึ่งของมันก็คือสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้มากถึง6ตัวภายในปุ่มเดียว
ก็คือ push start ปุ่มเดียวสามารถสตาร์ทได้
อืม
สูงสุด6ตัวเลย
ใช่พี่ และก็สามารถแยกสตาร์ทเครื่องได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าสตาร์ทพร้อมกันได้อย่างเดียว
ถ้าเราจะแยกสตาร์ทก็มีปุ่มไว้สำหรับแยกสตาร์ททีละเครื่องก็ได้
ใช่ใช่ ตัวระบบกุญแจอัจฉริยะพี่มันให้มา2ชุดเลยนะ
ครับ
แล้วก็ถ้าอยากได้เพิ่ม หรือว่าทำหายอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาที่ตัวแทนจำหน่ายได้ร้านตัวแทนจำหน่ายก็จะสามารถทำได้มากถึง6ตัวให้เขาลงโปรแกรมให้ได้
อ๋อ อ๋อก็คือถ้าซื้อ keyless ชุดหนึ่งเนี่ยก็จะมีตัวจริงแล้วก็ตัวสำรอง
อืมใช่ครับ
แล้วก็ถ้าทำหาทั้งสองตัวเลยก็
อืม
มาทำใหม่ได้ถึงสูงสุดถึง6ชุด
ใช่พี่
โอ้ support โอเคเหมือนกันนะ
พอ ระบบรีโมทกุญแจพี่นิกมันให้ความปลอดภัยมากกว่าป้องกันการโจรกรรมอะไรอย่างนี้
อืม ยังไงก็คือถ้าเราไม่มีกุญแจตัวนี้เราสตาร์ทเครื่องไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหมหรือว่า
ใช่พี่
ช่วยเรื่องการโจรกรรม
อืมใช่ อันนี้ก็จะมาเป็นตัวเกจแล้ว
อืม
เป็น SMGC อืม เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าถ้าไม่มีรีโมทก็ไม่สามารถสตาร์ทได้ใช่ไหม
อืม
แต่มันมีฟังก์ชันหนึ่งของเกจพี่ก็คือเราสามารถตั้งค่าได้ในกรณีที่เราลืมกุญแจใช่ไหมรีโมท
ครับ อืม
เราสามารถตั้งรหัสผ่านในเกจได้ถ้าวันไหนเราลืมรีโมทเราสามารถมาพิมพ์รหัสผ่านเพื่อที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ได้
ตัดเครื่องอืมก็ดีนะเผื่อคนขี้ลืม
อืมใช่ใช่
<laughs> อืม
ระบบ รีโมทกุญแจเขาน่าจะทำมา3แบบนะพี่ให้เหมาะสมกับรูปแบบการใช้งานของลูกค้า
อืมก็จะมีแบบตั้ง แบบนอนแล้วก็แบบแยกกันใช่ไหม
อืมครับ
ก็แล้วแต่ว่าคอนโซลของลูกค้าเนี่ย
อืม
รองรับรูปแบบไหนที่จะสวยงามกว่ากันใช่ไหม
อืมใช่พี่
อืม
ตัวจอเกจพี่ SMG4 ก็รองรับตั้งแต่ตัว DF 9.9B นะ
อืม
ถึงตัว DF 325A
อืม
ครอบคลุมหมดเลยอันนี้
ตั้งแต่เครื่องเล็กยันเครื่องใหญ่สุดของเราเลย
ใช่พี่ ตัวฟีเจอร์หลักๆของมันก็จะมีพวกโหมดแอนะล็อก จำนวนรอบที่เราใช้อยู่ตอนนี้มีตำแหน่งเกียร์มีปริมาณน้ำมันแล้วก็มีตำแหน่งของพวกหางเครื่อง
อืมตำแหน่งทีม
อืมใช่แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ GPS ความเร็วบนน้ำพี่แล้วก็
อืม
มีการตั้งทริปมีตั้งเวลาดีมากผมว่า
อืมละเอียดเลยนะ
ละเอียดครอบคลุมทุกอย่างเลย
อืม ก็คือตัวเกรดMG4 เนี่ยก็คือจะเลือกได้ว่าจะใช้แบบรูปแบบอนาล็อกหรือว่าดิจิตอลใช่ไหม
ใช่พี่บางทีอยากเปลี่ยน
อืม
feel นะมันก็มีจุดเด่นด้วยพี่ก็คือจะมีโหมด Night Mode กับ Day Mode ก็คือภาพที่จะแสดงผลก็จะไม่เหมือนกันกลางคืนก็จะเป็น
อืม อืม
background สีดำแล้วก็เป็นตัวหนังสือสีแดงเพิ่มความคมชัดมากขึ้น
อืมเพื่อความชัดเจนในการเวลามองกลางคืน
ใช่ใช่พี่บางทีแสงสีขาวมันสว่างไปไงมันแสบตา
อืม
ถือว่าตอบโจทย์คนใช้งานไม่ว่าจะเป็นกลางวันและกลางคืนนะผมว่า
ครับ
ตัวนี้ตัวรีโมทคอนโทรลพี่นี่ก็คือจะมี3รูปแบบเหมือนเคย ก็จะเป็นตัว side mount ใช่ไหมพี่นิก
อืมแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเนี้ยตัวใหม่เนี่ยเขาไม่ได้
เป็น
side mount แล้ว
อืม
เขาจะได้เป็น flush mount
อ๋อ flush mount
อืมแต่ว่าตำแหน่งการติดตั้งก็เหมือน side mount แหละแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเป็น
อืม
flush mount แล้วก็จะมี
อืม
top mount ที่เป็นแบบเครื่องเดียวเครื่องคู่เหมือนเดิม
อืม สวยนะผมว่าออกแบบมา
ดีไซน์ใหม่สวยสวย
สวย ดูเหมือนจะมีปุ่มอะไรเพิ่มมานะพี่นิกนะตรงนั้น
อืมน่าจะเป็นบอกตำแหน่งไหม
ก็ ส่วนตัวรีโมทคอนโทรลก็สามารถควบคุมเครื่องยนต์2เครื่องยนต์ถึง6เครื่องยนต์เลย
อืม
ตัวเดียวก็คืออยู่เลย คุมทั้ง6 เครื่อง
อืมทำคุม6เครื่อง
จอก็สามารถใช้กับตัว SMD ได้นะตัวจอใหญ่
ใช่ใช่ ใช้กับ MD เราได้เลย
ก็คือฟีเจอร์หลักๆของมันก็คือสามารถตั้งค่าการขึ้นลงของหางเรือได้พี่
อืม
อัตโนมัติกดปุ่มเดียวแล้วคือขึ้นให้เราเลย บางทีการออกตัวของเรืออะไรเงี้ยก็คือกัปตันก็ไม่ต้องไปโฟกัสที่หางเรือมากกดปุ่มเดียวแล้วก็ขับเรือไปได้เลย
อืม อืม กัปตันไม่ต้องมาคอยปรับหางเรือเอง
ใช่ใช่พี่
เราสามารถตั้งโปรแกรมมาเลยใช่ไหม
สะดวกมากอันนี้แล้วก็อัตราเร่งนุ่มขึ้น แล้วก็เครื่องยนต์ตอบสนองดีขึ้น
อืม
พอมันอยู่รวมกันแล้วมันอยู่สวยนะพี่นิ้งนะตัวใหม่ใช่มันอยู่กลมกลืน
นะ องค์ประกอบสวยมากเลย <laughs> ตัวใหม่นี้
โอเค นี่ก็ทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะ
ใช่ครับ
ที่มีการอัปเดตมา
เรา ก็มา react กันให้ดูว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ๆก็มาแจ้งให้กับลูกเพจเราทราบว่า มีอะไรอัปเดตบ้าง
เดี๋ยวถ้าสินค้าจริงเข้ามาร้านเราเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะทำการรีวิวแบบฉบับเต็มให้นะครับ
เราจะจับต้องกันให้เห็นเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง
ใช้ยังไงบ้าง
ใช่แล้วก็รอคอยที่จะเห็นเหมือนกัน
รอคอยเหมือนกัน
<laughs>
โอเคครับงั้นก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับจะมีคลิปอย่างนี้ใหม่ๆมาให้ดูทุกอาทิตย์นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคงั้นเราไปก่อนนะ
โอเคครับขอบคุณคร
โอเคครับขอบคุณคัรับ
บ